เฮ้ยตรงกระดาษเหรอ
มีกี่เซตอ่ะไม่มีกี่เซต
หมดแล้วครับ
พี่
Thank you
อีกที่นึงอ่ะข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่
มีของเกาะบ้างปะ
เนี่ย
ไม่มีเลยลุง
พี่เลยนี่
อ๋อพี่ไม่เห็นตอนนั้นอ่ะ
ของเกาะไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเราเอา
298
ตัวตีด้วยตัวตีด้วยใครมีตัวตี
ตัวเต็มครับตัวเต็ม
พี่โดนยิงปะใช่ปะ
เจ็บแล้วลุงทอม
ใช่แล้วพี่ก็ลุกขึ้นมาพอดีแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นรถเฉยเลย
ก็นั่นแหละพี่ก็เห็น
ลุงได้ตัวตีครับลุง
เอายังเอาอีก
เรื่องอะไรครับ
96 96 96
เฮ้ยพี่เช็ค
298
พี่ขึ้นรถไปไหน
แค่นี้ลุง
ใครตาย
โอเค thank you
มีใครซื้อบัวรดน้ำไหม
เลยเหรอ
พี่ไปไหน
ก็พี่อ่ะน่าจะตัด
พี่จะรถมาทำไม
ไม่พี่อยู่คนสุดท้ายแล้วไงแล้วมันอยู่เยอะพี่ก็จะวนออกมาขอ
ไม่ใช่คือตะกี้ผมชุบแล้วเพื่อนอะอยู่ข้างหลังเต็มเลย
ถ้าแบบถ้าผมขายให้นะผมขายเซตละ5,000
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า44พี่
พี่จะโปรทำไมพี่เช็ค
ไปต่อยแม่งไปเลยเหรอเพราะผมชุบเพื่อน
ไม่นายไม่ชอบขายของแพงใช่ไหม
ดีไฟได้
เนี่ย
คนเพื่อนตาย
ขายของแพงนะ
ชิโร่อยู่ปะชิโร่
พี่ไปถามเจ้าตัวเลยมีคนโดน
ชิโร่
ครับลุงทอม
เฮ้ยชิโร่อยู่ปะชิโร่
เนี่ยครับลุงยืนอยู่เนี่ยครับลุง
ชิโร่
170ครับเอา170
ไหนอะ
เอาไปชุดหนึ่ง
เนี่ยตรงตู้เนี่ยครับ
ไหนวะมันไม่ตอบกูเนี่ย
ลุงทอมลุงทอมมีเงินเดือน5,000ไหมครับ
เลขอะไร
เลข12
น่าจะไม่อยู่แล้วลุง
1253
ชิโร่
หายไปหายไปเลย
ไปใครทำเสร็จอะไรเสร็จแล้วไปเจอกันกระดาษสีฟ้าหัวใจฟ้าเปลี่ยนที่นัดรวมใหม่ดีกว่าไปหัวใจฟ้าไป
ครับลุงผมขอคุยส่วนตัวกับลุงแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ว่ามา
ขอแบบส่วนตัวเลยครับ
มีอะไรกัน
คือถ้าผมพูดอย่างนี้ออกไป
มานี่ ว่า
ผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีคนในแก๊งโกรธผมแน่นอนคือแบบว่า วันนี้เรามีปัญหากันครับเรื่องกับคนไม่เข้ากันครับช่วง6 โมงเย็นก็คือมันทำให้แจ็คแบบว่าถึงกับเฟลเลยครับเพราะว่าทุกอย่างแจ็คหามาให้เล่นทุกอย่างทำให้เล่นแต่แบบแจ็คก็ถามมาแล้วว่า6 โมงมากันได้ไหมสุดท้าย6 โมงก็มากันแค่ไม่กี่คนรวมถึงตัวผมด้วยครับที่ผมก็มาช้าจริงๆผมมาประมาณ6:20มาถึงแต่ก็ยังทันแต่แบบหลายๆคนบางคนก็แบบมาช้ากว่านั้นเยอะมากจริงๆครับแต่แบบถ้าถามว่าใครแบบมาช้านี้ให้เขาพูดกันเองดีกว่าแต่แบบเป็นห่วงความรู้สึกแจ็คครับลุงหลายๆอย่าง
เลขอะไรชิโร่เลขอะไร
ลุงช่วยพูดตรงนี้แล้วกัน
เลข 258ครับลุงโทษทีครับลุงเมื่อกี้หมาหมีโทรมาครับ258ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะ ฝากรับของเกาะไอ้ด้วยคือจริงๆแล้วอ่ะกูมองว่า เรื่องมาหรือไม่มาไม่ได้เกี่ยวแต่เรื่องที่มึงรับปากและมึงไม่มาอันเนี้ยเกี่ยวเข้าใจปะ
ครับหลายๆคนใน
ใช่หลายๆคนที่รับปากว่าผมมาแน่ผมมาแน่6 โมงอย่างเงี้ย มึงต้องอย่างกูอะถ้ากูสมมติกูรับปากอะกูก็จะมาไง แต่กูบอกไปแล้วว่ากูมาอาจจะมาสายเพราะกูไปหาหมอ
ที่อยากให้ลุงช่วยแบบว่าช่วยเตือนหลายๆคนเจอเพราะว่า เป็นห่วงแจ็คเฉยๆครับเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนเฉยๆประมาณนั้นครับลุงไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ
ไม่แต่ดันเล่น6 โมงอะจริงๆอะต้องมาถ้าไม่ได้มีธุระอะไรสำคัญจริงๆอะคือที่บางคนที่แบบไม่ได้มีธุระอะไรจริงๆอย่างเงี้ยคือต้อง standby กับตัวเองไว้แล้วอะ อย่างเมื่อวานนี้ทุกคนก็จะบอกว่ามาจะมากันแต่สุดท้ายก็ไม่เห็นมากันถูกต้องไหมมันก็เลยมาน้อยก็เลยแพ้วันนี้
ประมาณนั้นครับลุง
ได้เดี๋ยวไว้นี่ให้ หาหมอดึกจะเอาจริงๆหาหมอ
ตอนนี้ลุงขาดอะไรบ้างครับ
ขาดของเกาะอย่างเดียวของเกาะอย่างเดียว
ของเกาะอย่างเดียวโอเคครับ
ผมไปหาหมอจริง
มีรถโลให้ยืมฟาร์มไหมครับเพราะผม
ไม่มีเลย ไม่มีเลยเฮีย
ผมไม่ใช่ครับ
เดียวเลยนะลุง
ผมไปหาหมอผมพาเมียไปหาคือวันเนี้ย ไปเจอเนี่ย วันเนี้ยผมไปนี่มาตอนเช้า9 โมงใช่ไหมไปส่งแต้วมา ไปผ่าตัดนู่นนี่นั่นแต่ไม่บอกว่าคืออะไรแล้วกัน แล้วก็ ผมกลับบ้านมานอนต่อตั้งแต่มาถึงบ้านประมาณ11 โมงงั้นมานอนต่อตื่นบ่าย 2บ่าย 3อย่างเงี้ยก็พยายามนอนก็นอนไม่หลับแล้วก็ไปรับเนี่ยไปรับ2 ทุ่มออกจากบ้านประมาณทุ่ม 40กับ2 ทุ่มไปถึงที่นู่นก็2 ทุ่มกว่าเอ้ย ถึงนู่นประมาณเกือบ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 20อะไรประมาณเนี้ยก็เนี่ย แล้วขับรถกลับบ้านประมาณ40 นาทีรถติดอยู่แถวพารากอน รถติดอยู่แถวในกรุงเทพอ่ะ ผมบอกไปแล้ว ผมบอกทุกคนไปแล้วนะว่าจะไป กูต้องมีหลักฐานรถไหมเอาไหม ไอ้เหี้ย กูมีหลักฐานแล้วกู สัตว์เอ้ย เอาเป็นว่าจะเชื่อก็ไม่แล้วแต่เอาแค่นั้นแล้วกันบอกว่าไปมาจริงๆ
ลุงพอมีโทรศัพท์เหลือไหมครับผมซื้อ
ไม่มีสัตว์มีที่ไหนอ่ะ อันนี้จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเรา
โอเคครับลุงมีรูบี้แล้วใช่ไหม
มี90 เมตร
โอเคงั้นของก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีที่ซื้อของเหรอวะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หลอกออนไลน์เหรอไอ้เหี้ยเอ้ยก็บอกแล้วว่าจริง
ไม่มีแดกหมดแล้วพี่
ๆลองแถวแถวสยามพารากอนก็ได้ไปหากล้องก็ได้ เอาผาดสีขาว เอาผาดสีขาว ผ่านหน้าพารากอน
แก๊งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเรียกพวกเรามาคุยกันหน่อยดิ เรียกพวกเรามาที่เนี่ย
ต้องไม่มีใจใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไปทำงานมาครับ
ผมเห็นอยู่ยกล้อกลางสี่แยก เออนั่นแหละ เอาผาดยกล้อกลางสี่แยกนั่นน่ะถูกต้องคันนั้นแหละ ใช่ไหม เห็นเหมือนกันใช่ไหมหน้าพารากอนยกล้อ สีขาวเอาผาด เหยียบคันเร่งค้างครับ เหยียบเบรก เหยียบเบรก เปิดโหมด เปิดโหมด เหยียบคันเร่งไอ้ยเหยียบเบรกค้างแล้วคันเร่ง แล้วก็ยกเบรก แล้วก็ปื๊ดเลยยกล้อ
โอ้ทำไมปลาแตกโอ้ พี่จะตายหายแล้ว
สวัสดีครับจ้าสวัสดีครับ
ดีครับ
เปลี่ยน โอ้โหปลาแตก
ฝันดีครับเข้าไปเรียนก็ฝันดีครับ
หย่อยมึงไปคุยกับช่างประปาดิหย่อย ไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหว
เฮ้ยมารวมมาดิ มารวมมาดิ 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 ยังไงวันนี้เรานัดกัน6 โมงไม่ใช่หรอ มีใครมาสายบ้างวันเนี้ย
ผมมาทุ่มหนึ่งครับลุง
เมื่อวานนี้เรานัด6 โมงกันนะ เมื่อวานเนี่ย
พอดีว่าผมเอ็กซ์เดนนิดหน่อยครับทางห้อง
มึงเห็นไอ้แจ็คปะ
ครับ
เห็นไหมแจ็คมันน่าจะเสียความรู้สึกนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ครับมัน
ใช่ครับเพราะว่าก่อนจะจบ story อ่ะแจ็คพูดไว้แล้วว่าถ้าเกิดแพ้กูอาจจะออกเนาะ
ปัญหาเดิมๆมันก็ตามมาเนี่ย แล้วเราจะแก้ปัญหาอันนี้กันยังไง มีใครเสนอมาไหมยังไงเนี่ยอ่ะลองพูดกันมาดิ เราจะแก้ปัญหานี้กันยังไง
แต่ส่วนตัวของผมอะมัน ประมาณ
อันนี้กูไม่ได้ถามมึงกูไม่ได้ถามมึงกูถามคนอื่น แล้วเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไง เพราะว่าอย่างไอ้บังเนี่ยไอ้บังก็พูดมาแล้วนะว่ามันมาได้ประมาณทุ่มสองทุ่มถูกต้องไหมไอ้บังก็พูดนะแล้วทำไมพวกมึงไม่พูดกันตั้งแต่ตอนนั้นนะ จะเงียบกันทำไมอ่ะไม่บอกกันตั้งแต่วันเมื่อวานเลยอ่ะก่อนที่จะเริ่มอ่ะ เฮ้ยผมอาจจะมาเวลานี้นะหรือว่ายังไง
ทุกคนพูดนะเว้ยว่าเพราะว่า story หน้าเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเริ่ม3 ทุ่มนะเริ่ม4 ทุ่มนะอะไร
เราจะได้มาหาความเห็นกันว่าเฮ้ย ยังไงดีคนเริ่มกี่โมง
อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้กูพูดว่า6 โมงอ่ะทุกคนก็บอกว่ามากัน ก็เห็นไม่เห็นมีใครค้านมีแค่บางมาค้านคนเดียวว่าผมอาจจะมาเวลานี้ ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ผมก็ได้ยิน
ตอนที่กูไม่อยู่ไอ้แจ็คมันก็ยังอยู่ต่อดูแลพวกมึง แต่มึงไม่เห็นดูแลมันเลยไอ้เหี้ย คือเวลาคุยกันก็ เงียบกันให้คนอื่นมาพูด ตัวเองไม่ยอมมาพูดแล้วก็เงียบยืนนิ่ง เหมือนไม่ฟังอ่ะ จริงๆมันต้องแก้ปัญหานี้นะ
อุ้มไว้หน่อยดิเรากำลังจะ หลับ เรากำลังจะหลับ1063
เพราะเอาจริงๆอ่ะถ้ากูพูดตามจริงๆนะตอนกูไม่อยู่อ่ะไอ้แจ็คมันไม่จำเป็นนะที่มันต้องดูแลต่อกูอ่ะ มันก็จะออกไปเลยก็ได้เพราะสุดท้ายไอ้แจ็คมันตามกูอยู่แล้วอ่ะมึงเข้าใจไหมแต่ว่ามันที่มันอยู่ต่อก็เพราะพวกมึงไง ที่ทำให้มันอยู่ต่ออ่ะ มันรักพวกมึงขนาดนี้มึงก็ต้องรักมันด้วยดิ
เลขเลยพี่
เอาง่ายๆถ้าหลังจากนี้ไอ้แจ็คมันออก กูก็จะยุบแก๊งทันทีเลยนะอันนี้บอกทุกคนไว้เลย แล้วกูก็ไม่ทำต่อด้วยเพราะกูไม่ได้ทำต่อนานแล้ว ก็ยุบ แค่นั้น ถ้าพวกมึงยังไม่ปรับตัวกันอะ ไม่ง่ายเว้ยเฮียมึงจะมา6 โมงมึงก็แค่ไปบอกมันเอ้ยพี่ผมมาเวลานี้สุดท้ายแล้วอะสมมติ6 โมงมากัน10 คนอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็ต้องเลื่อนไปเล่นตอนเวลาที่พวกมึงพร้อมหรือเปล่าแต่พวกมึงเลือกที่จะไม่พูดกันเลยอ่ะ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวนะว่ามึงจะมากี่โมงหรือว่าอะไรอ่ะ มึงไม่สะดวกตอนไหนแต่ว่ามึงควรมาบอกอ่ะไม่ใช่แบบมึงเงียบอ่ะ ตอนเนี้ยถ้ามึงรักมันมึงก็รอมันมาแล้วมึงก็ไปคุยกับมันดูทุกคนเลยลองไปคุยกับมันดู ตามนั้นนะอันนี้กูให้คำ แนะนำไม่เฉย ถ้ามึงคิดจะเอาไงต่อก็ตามนั้น
ได้ครับลุงได้ครับ
มึงรู้ไหมทำไมกูถึงเลือกเล่น6 โมงมึงรู้ไหมเพราะอะไร อันนี้กูจะบอกให้เลยนะทำไมกูถึงเลือกเล่น6 โมง เพราะกูให้มันเล่นไง กูจะเริ่มเล่น บ่าย 2ก็ได้จริงๆอ่ะ ถ้ามีคนพร้อมอ่ะแต่ที่กูเลือกเล่น6 โมงเนี่ย ว่ากูให้แจ็คมันต่อ และให้พวกมึงก็เล่นกัน เดี๋ยวตอนนี้ใครไม่มีไฟอ่ะก็อย่างที่บอกถ้ามีไฟมึงก็อย่าถ่วงแก๊กไว้ก็แบบถ้าไม่พร้อมก็ออกอย่างไอจีเนี่ยไอจีก็จะขอออกใช่ไหมกูไม่ล้างจีนะ ต่อให้ เราจะหาคนไอจีไม่ได้อีกแล้วก็ไม่อยากล้างมันไว้อ่ะต่อไปนี้จะไม่ล้างใครแล้วเว้ยถ้าล้างไว้แล้วมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะล้างกันไว้แล้วอ่ะอย่างพวกมึงอ่ะพวกมึงตัดสินใจเลยว่ามึงจะอยากอยู่ต่อหรือไม่อยากอยู่ต่อ มันจะได้หาคนที่มีไฟเข้ามาเติมเต็มตรงนี้พวกกูจะได้เดินต่อ